สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็จะมาทำเมนูแกงหน่อไม้จ้า แกงสูตรบ้านๆแกงหน่อไม้ใส่ ฟักทองใส่เห็ด นี่คือน้ำยานางเนาะจ้าเฮาตำไปแล้วเฮาก็มาเทลงเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเฮาคั้นไว้แล้วล่ะ น้ำอุ่นจักน้อยๆก่อนจ้าคนเข้ากันอุ้ยเป็นตาแซ่บคัก เขียวเหยาเหยา ใส่น้ำยานางเยอะๆจะได้แซ่บ ตำพริกใส่จักหน่อยก่อนจ้าบ่ใส่หลายเพราะว่าลูกกินบ่ได้ลูกเผ็ด ใส่พริกน้อยๆ ใส่จัก สามหน่วยนี่ล่ะจ้ะ แกงกินเที่ยงได้จ้ะนี่ ใส่พริกลงไป สูตรธรรมดาธรรมดา สูตรเซฟกระทะเหล็ก ฟักทองจ้ะฟักทองใส่ลงไป ป๊าดบาดนี่หน่อไม้น้อยหนึ่งใส่นั่นใส่นี่ลงไปได้หลายเองจ้ะ แซ่บคักละมื้อนี้ ปลาร้าจ้ะปลาร้าขาดบ่ได้อืม สูตรอาหารอีสานบ้านเฮาน้ำปลานิดจ้ะ อาหารอีสานบ้านเฮา ผงนัวจ้ะผงนัว ผงนัวผงนัวนิดหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย สูตรอีสานบ้านเฮานี่ต้องขาดปลาร้าบ่ได้เด้ พริกหลอใส่ลงไป ไผอันตักถือพริกหลอกับผู้นั้นล่ะจ้ะ ผู้นั้นล่ะแซ่บจ้ะ โอ้อายหวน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  กำลังจะแซ่บเลย ใส่น้ำลงไปอีกจักนิดนึงจ้ะน้ำยานาง ว่าน้ำน้อยเกินไปใส่เครื่องปรุงลงไปหลายจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ ผักกระแยงจ้ะผักแจ้งแห้งจ้ะบ่มีผักกระแยงสดจ้ะ เห็ดเห็ดจ้ะเห็ดนางรมจ้ะ ใส่ลงไปเห็ดนางรมนางฟ้าจ้ะ ป๊าดล้นหม้อละบาดนี่ แซ่บคักแซ่บคัก เด้อเตรียมซิมน้ำกันเด้อจ้ะบาดนี่ ล้นหม้อเลย แซ่บบ่ตานี่ แกงหน่อไม้ใส่ผักทอง ใส่เห็ด ผักกระแยงหอมหอม แซ่บคักพูด เติมน้ำยานางลงอีกจ้ะเพราะว่าคั้นน้ำยานางไว้หลายแล้วจ้ะจ้ะ ไอ้หวนๆจักหน่อยเฮาจะ ปิดฝาหม้อจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ปาดบาดนี่ หอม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 แกงหน่อไม้ สูตรอีสานบ้านเฮาจ้ะ สูตรอุบลจ้ะนี่สูตรอุบล อายทวนทวน พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพร้อมเสิร์ฟแล้วพร้อมเสิร์ฟเด้อบาดเด้อใส่ปลาลงไปจักนิดนึงก่อน จ้ะ ขาดบ่ได้คือน้ำปลากับปลาร้า อยู่ไร่อยู่นาจ้ะอยู่ไร่อยู่นา จะกระลมแห้งแห้งลมเสิร์ฟแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วมาเด้อบาดนี่ ว้าหิวข้าวพอดีเลย ใส่ฟักทองฟักทองใส่บักหลายเห็ดกับ